แต่คุณชัชชาตินี่ในโพลนี่ก็ยังนำมานะคะ
อ่า
คือนำมาก่อนหน้านี้ ล่าสุดนิด้าโพลไปสำรวจความคิดเห็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพมหานครนะ ก็ยังนำอยู่ค่ะ ในการสำรวจรอบนี้เนี่ยนะคะทำขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้าถึงเจ็ด เมษายน ไปสอบถามประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แล้วก็มีสิทธิ์เลือกตั้งในกรุงเทพมหานครครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบ เขตเลยค่ะ อันดับหนึ่งที่ประชาชนจะเลือกเนี่ยนะคะ ยังพบว่าเป็นคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ สามสิบแปดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะเหตุผลคือเป็นคนเก่งมีความสามารถมีวิสัยทัศน์ตั้งใจทำงาน ลงพื้นที่รับฟังปัญหาประชาชน อันดับสองที่ประชาชนตอบร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้าแปด บอกว่ายังไม่ตัดสินใจ ดิฉันเชื่อว่าร้อยละ ยี่สิบหกจุดห้าแปด กลุ่มอันดับสองเนี่ยเป็นกลุ่มที่หลายๆฝ่ายอยากจะช่วงชิงตรงนี้มานะ อันดับที่สามค่ะ ร้อยละ สิบจุดศูนย์หก คำตอบผู้ที่จะเลือกคือพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง เพราะมีประสบการณ์ บริหารงานเก่ง สามารถสารงานต่อได้อย่างต่อเนื่อง มาดูอันดับที่สี่นะคะ ร้อยละ หกจุดแปดสาม ยังบอกว่าเป็นดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากประชาธิปัตย์ เหตุผลคือเป็นคนรุ่นใหม่ มีแนวคิดใหม่ สามารถพัฒนาให้กรุงเทพมีความเจริญก้าวหน้าเทียบกับต่างชาติได้นะคะ อันดับที่ห้า ร้อยละ หกจุดศูนย์สอง เป็นคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรพรรคก้าวไกล ก็เป็นคนรุ่นใหม่มีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่นในการทำงาน เอ่ออันดับที่หก อันนี้ สองจุดเก้าสี่ บอกว่า ไปลงคะแนนไม่เลือกใครนะ โหวตโนนะ กลุ่มนี้ อันดับที่เจ็ด ร้อยละ สองจุดสองแปด บอกว่าจะเลือกคุณสกลธีภัททิยกุลค่ะ เพราะมีประสบการณ์ในการบริหารงาน แล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่อง อันดับที่แปด ร้อยละ สองจุดศูนย์หก บอกว่าจะไม่ไปลงคะแนนเลย มาถึงอันดับที่เก้า ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าแปด จะเลือกคุณรสนาโตสิตระกูล เพราะซื่อสัตย์ ทำงานดีมีผลงานและมีวิสัยทัศน์ และอันดับที่สิบ พรรคไทยสร้างไทยคุณสิทธาธิวารี ร้อยละ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เพราะว่าชอบนโยบายแล้วก็เชื่อมั่นในพรรคไทยสร้างไทยนะคะ นอกนั้นก็ลดหลั่นกันตามอันดับลงมา ทีนี้ประชาชนบุคคลที่ประชาชนจะเลือกเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยถ้าไปดูตามกลุ่มเขตการปกครองแล้วเนี่ยจะพบว่า ไม่ว่าจะกลุ่มกรุงเทพกลางใต้เหนือตะวันออก ฝั่งธนเหนือกรุงธนใต้นะคะยังเป็นคุณชัชชาติที่นำมา อันดับสองก็คล้ายๆกันคือยังไม่ตัดสินใจจะมาต่างกันที่อันดับสามเนี่ยนะคะเป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง จริงๆก็เป็นพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเนี่ยแทบจะทุกเขตอันดับสี่นะที่จะต่างสลับกันไปเป็นคุณวิโรจน์บ้างเป็นดรสุชัชวีบ้างสลับกันไปอยู่สองคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีที่ติดโผติดโพกันเนี่ยอยู่สักสี่ห้าคนได้นะคะ
อ่านะครับ เอ่อถ้าเราดูจากโพลก็ว่ากันไปตามโพลฮะจะยืนมานอนมานั่งมาแต่ยังไงแล้วคุณต้องเดินมานะเข้าสู่กระบวนการต่างๆตามที่พี่น้องประชาชนคนกทมเขาคัดเลือกมันเองนะก็ติดตามเดี๋ยวตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นอะไรมากเดี๋ยวอาจจะมาดูกันโค้งสุดท้ายดูซิว่าคะแนนคุณชัชชาติที่มาตามโพลเนี่ยนะฮะจะพลุบพลุบโผล่โผล่หรือว่าจะแบบนอนมาตามที่เขาเคย
ค่ะ
มีโพลออกมาสำรวจนั่นเองนะครับส่วนมาดูบิ๊กวินกันหน่อยครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็กำหนดการก็คือช่วงเย็นนี้ก็มีแผนการสัญจรหาเสียงนะครับบิ๊กวินคุณอัศวินนะครับพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะครับก็ลงพื้นที่หาเสียงไปที่ตลาดสัมมกรเมื่อตอนเช้าครับสักเก้าโมงอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบเขตสะพานสูง แล้วก็จากนั้นก็ไปต่อที่ตลาดหน้าสวนพฤกษชาติคลองจันทร์แล้วก็ไปต่อที่ชุมชนคลองลำพังพวยบางกะปินะครับหลังจากการลงพื้นที่ไปร่วมกับผู้สมัครสก เขตสะพานสูงนะครับเป็นวันที่ผู้คนอยู่จับจ่ายใช้สอยในท้องตลาดค่อนข้างเยอะโดยไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะว่ามีนักข่าวเขาก็ มีประเด็นสัมภาษณ์จะดูซิว่าพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยเขาจะอ้อนคนกรุงในวันหยุดกันว่าอย่างไร
ผมผมพูดแต่ในเฉพาะกรณีที่ผมเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นระบบ รถยนต์รถไฟฟ้าแล้วก็ทางเรือ การเชื่อมต่อตรงนี้ที่ผม พูดรวบๆง่ายๆคือล้อรางแล้วก็เรือสำหรับเลนจักรยานนั้นเนี่ยผลตอบรับเนี่ยมันยังไม่ดีเท่าที่ควรแต่เรามี รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย feeder เพื่อเชื่อมสมมุติว่าบางเส้นทางเนี่ยไม่มี รถขนส่งสาธารณะเลยเนี่ยเราก็เอา feeder รถ feeder แล้วก็เป็นไฟฟ้าแล้วนะเรากำลังนำต้นแบบไฟฟ้าขึ้นมาเรือไฟฟ้านะครับ
จะบอกได้ไหมคะว่าในกรุงเทพนี้ไม่เหมาะกับเลนจักรยาน
เดี๋ยวต้องค่อยๆดูอ่ะมันมันยังพูดชัดเจนตรงนั้นไม่ได้ครับก็อาจจะถือว่า ถ้าถ้าวิ่งกันยาวๆเหมือนต่างประเทศเลยมันทำไม่ไม่ไหวอ่ะต้อง มีจุดสมมุติว่าเอามาเป็น feeder จะไปที่สถานีรถไฟฟ้าจะไปสถานีขนส่งต่างๆเอาไปจอดจอดแล้วก็ล็อกเอาไว้แล้วก็ไปทำงานเย็นกลับมาก็ขี่กลับบ้าน เป็นช่วงเวลาแล้วก็ช่วง มันไม่ไกลนักเนี่ยถ้าถ้าขี่ยี่สิบสามสิบโลขี่สมมติว่าอยู่ตรงนี้ จะขี่จักรยานไปทำงานชั้นในเนี่ยมันทำไม่ได้
นี่ฮะก็ยังใช้นโยบายกรุงเทพต้องไปต่อ
ค่ะ
แล้วฟิตหน้าดูเลยทั้งเช้าทั้งเย็นนะฮะเท่าที่ดูทั้งเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งวันเสาร์เมื่อวานนี้ก็ไปวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปเย็นนี้ก็จะไปวัดยานนาวาอีกนะฮะอยู่แถวแถวซอย จันทร์สี่สิบสองกับเจริญกรุงหกสิบเจ็ดเขตสาทรด้วยแล้วสิ่งหนึ่งที่ คุณอัศวินเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะจริงๆแล้วเขามีจุดเด่นอยู่เยอะนะเรื่องของการพัฒนาเชื่อมต่อคมนาคมขนส่งในกรุงเทพมหานครอุโมงค์อุโมงค์แต่ทีนี้ว่าอันนี้ต้องบอกหน่อยเพราะว่าคุณอัศวินเนี่ยไม่ปกติจะไม่ค่อยแบบให้สัมภาษณ์พูดอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับโปรเจกต์เป็นชิ้นเป็นอันแกก็จะบอกว่าตอนนี้กรุงเทพยังขาดอะไรจำเป็นที่ต้องใช้ระยะเวลาอะไรแค่ไหนแค่ไหนเพื่อที่จะให้คนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของ
อืม ค่ะ
บิ๊กวินเนี่ยเข้ามาลงคะแนนให้ต่อ นะทีนี้เนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่ว่าลูกอ้อนในช่วงการลงพื้นที่ของคุณอัศวินเนี่ยทั้งที่ผลงานมีแต่
ไม่ค่อยได้สื่อสาร
จะทำให้คนเนี่ย สื่อสารและเข้าใจแล้วเห็นได้เนี่ยเนี่ยคะแนนตรงนี้เนี่ยสำคัญมากแล้วคุณเอิร์ธก็มาปกติเราเห็นคุณเอิร์ธพงศกรนะลูกลูกชายใช่ไหม
อืม ค่ะ คุณเอิร์ธพงศกร
ที่เป็นรองโฆษกเฮ้ยเป็นโฆษกนะในในขณะที่ตอนนั้นที่เป็นผู้ว่ากทมก็ออกมาอย่างคลององอ่างเนี่ยคุณเอิร์ธนี่ก็จัดเต็มนะ
ค่ะ ของกทม ค่ะ
ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์คือแกก็แบบไม่ได้ให้ลูกกันเล่นเต็มตัวนะแกก็บอกยังไงแล้ว คุณพ่อก็ต้อง ไปต่อนะ
อืม
นี่มีแฟนคงแฟนคลับ เอฟ ซี
ค่ะ
ส่งให้กำลังใจนี่ดูคลองนี่กับผลงานนะ
โอ้โฮ ดอกดาวเรืองจะจะปิดหน้าอยู่แล้วอะ
โอ้โห
<laughs> คือเต็มอัตราศึกมากนะคะ
โอ้
อ่ะอีกพรรคหนึ่งค่ะ ไปดูพรรคกล้ากันบ้างนะ ครั้งนี้ไม่ได้ส่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร แต่ว่ามีส่งสกนะ
ครับ
คุณกรณ์ก็บอกว่าค่อนข้างจะพอใจกับผลโพลของพรรคกล้าที่ได้รับค่ะ คุณกรณ์จาติกวณิชนะคะ หัวหน้าพรรคกล้ามีการโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า คนกรุงเทพต้องการคนลงมือทำ พรรคเราพรรคใหม่ แต่ผลโพลค่อนข้างน่าพอใจ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาคนของเราทำงานหนักมาโดยตลอด เรารวมตัวคนใหม่คนเก่าคนทุกรุ่นทุกสาขาอาชีพ เราสร้างวัฒนธรรม ลงมือทำ ยึดหลักเสรีนิยมที่ให้ความสำคัญกับการยอมรับความหลากหลายและความเห็นต่าง เราต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงที่สร้างสรรค์ เราเน้นการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการสร้างโอกาส เราให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาปากท้องและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้คนไทยทุกคน เรากล้าที่จะอยู่กับเหตุผลข้อเท็จจริง และความถูกต้องในทุกเรื่อง เราขอบคุณทุกกำลังสนับสนุนแนวทางนี้ ภารกิจและความท้าทายมีอีกมาก ก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความมุ่งมั่นในการเลือกตั้งกรุงเทพครั้งนี้ เราไม่ส่งผู้ว่าแต่เราส่งสกสิบสองเขตที่คัดมาแต่ตัวจริงค่ะ ที่ลงพื้นที่ดูแลทุกสุขกับโครงการต่างๆ เช่น กล้าปลดหนี้ กล้าสู้โควิด กล้าเติมอิ่ม ก็ตอกย้ำวัฒนธรรมการลงมือทำคือบรรทัดฐานใหม่ของการเมืองไทยนั่นเองนะคะ
ก็ดูไปนะฮะว่านโยบายแนวคิดที่มาให้บรรดาสกทั้งหลายนะที่เขาส่งทางในนามของพรรคกล้าเนี่ยจะออกมาเป็นเช่นไรแล้วก็ต้องดูว่าการทำคะแนนนิยมของคนกรุงในแต่ละเขตเพราะว่าครั้งนี้เขากล่าวว่าสกยังไงก็ต้องมีคนของทางคุณกรณ์เนี่ยเข้าไปอยู่นั้นด้วยและแต่ละคนที่ที่ผมสแกนดูนะโอ้โหแต่ละคนก็เป็นคนพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ที่รู้ปัญหาในพื้นที่นั้นจริงนะครับอันนี้ก็ว่าไปตามเนื้อผ้าไม่ได้ว่าชงได้เชียร์มาแตะอีกคนหนึ่งนิดนึงคุณรสนาหญิงหนึ่งเดียวของผู้สมัครผู้ว่ากทมแกก็ยังยืนกรานเรื่องของ
อืมค่ะ ค่ะ
ชะตาของรถไฟฟ้านะว่า ยี่สิบ บาทเนี่ยต้องทำได้นะครับเพราะว่าสัญญาสัมปทานเนี่ยมันจะหมดในปี เจ็ดสอง แล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ นี่ฮะเขาจัดสปอตตัวนี้ออกมาแล้วก็แบบทะลุดุดันเลยยังไงรถไฟฟ้า
เออ
ยี่สิบ บาทกทมคนกรุงต้องสามารถ
ย้อนกลับไปปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า คือเมื่อ สามสิบปีที่แล้วพลตรีจำลองศรีเมืองผู้
นี่
อ
ให้ดูบรรยากาศ
ว่ากทมใน
า
แกก็บอกว่าเรื่องของการสานต่อว่าตอนนั้นคุณพลตรีจำลองสมัยเมื่อปี
สมัยนั้นได้ริเริ่มรถไฟฟ้าสายแรกของกทมและได้เจรจาสำเร็จในการที่จะได้ราคาค่ารถสิบห้าบาทตลอดสาย
สามห้าเนี่ยเคยคิดเรื่องรถไฟฟ้า ราคาสิบห้าบาทตลอดสายใ
ค่ะ
แต่น่าเสียดายที่สามสิบปีผ่านไปไม่มีผู้ว่าคนไหนเลยแม้แต่คนเดียวที่จะสานต่อรถไฟฟ้าราคาถูกของพลตรีจำลองศรีเมือง
ช่ไหมฮะ จนกระทั่งมา บีที เอสเข้ามา นะทำเส้นทาง เส้นเส้นในกรุงอ่ะครั้งแรกเลยที่มีรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร นะครับจนตอนนั้นก็มีต้นทุนในเรื่องค่าใช้จ่ายแต่หลังๆมาเนี่ยเดี๋ยวจะ
จากข้อมูลประจำปีของบริษัทบี
บี ที เอสจะหมดสัมปทานก็จะคืนให้กทม
ที เอสเมื่อปีสองพันห้าร้อย สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามเราพบว่าการเดินรถทั้งระบบของบี
เขาก็จะคิดว่า ตรงนี้เนี่ยจะไม่มีต้นทุนละก็เลยเอาค่าก่อสร้างรวมค่ารถเนี่ยทำได้แน่นอนยี่สิบบาท
ที เอสสองร้อยสี่สิบหกล้านเที่ยวมีค่าใช้จ่ายเพียง
นะครับ
อืมค่ะ
สาม